ทักทายหวัดดีค่ะทุกคนกลับมากับ Message Luna with You นะคะ ในรอบนี้เป็นรอบของพวกราศีลัคนากันย์หรือ Virgo นั่นเอง ฉะนั้น Message Luna with You in Virgo ครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือจันทรุปราคา หรือ Lunar Eclipse Season อ่ะ หลายคนอาจจะงงนะว่า แล้วมันพิเศษยังไงเนาะ รอบนี้จันทรุปราคาหรือ Lunar Eclipse Season มันคือการเปลี่ยนแปลง เอาง่ายๆคือมันคือการ reset นั่นแหละ ว่าถ้าใครก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเห็นคลิปนี้ของริสาเนาะ คุณอาจจะกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ไม่ทันตั้งตัว เช่น อยู่ดีสิ่งที่คุณวางแผนไว้ อยู่ดีก็เปลี่ยนกระทันหัน หรือในเรื่องความสัมพันธ์บางคนเองก็อาจจะค้นพบแล้วว่า สมมตินะคะ บางคนบางคู่เนาะแบบว่าเพิ่งเกิดการแบบอยู่ดีก็แยกย้ายกันไปเนาะหรือตัวคุณในความสัมพันธ์แบบเพื่อน หรืออะไรต่างๆ อยู่ดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายอย่างที่ไม่คิดว่าเฮ้ยอยู่ดีเราก็ไปเจอสิ่งใหม่แทนอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีบางคนน่ะอาจจะได้ค้นพบในเรื่องของการรู้ตัวตนตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ฉะนั้นมาค่ะ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ Message Luna with You เนี่ยริสาทำมาด้วยกันน่ะมากกว่าแบบโอ้มากกว่าหนึ่งคลิปแล้วล่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครเข้ามาเห็นนั่นแปลว่า นี่คือ message ของคุณ โดยริสาจะใช้ด้วยกัน 2 อย่างก็คือไพ่ Oracle แล้วก็ทำนายลูกเต๋าในภายหลังนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ไหนมาดูซิว่า Full Moon in Virgo หรือ Message Luna with You ราศีลัคนากันย์รอบนี้แล้วเป็นธาตุดินด้วยนะเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ มาน้อมรับพลังงานดีๆกันต้อนรับจันทรุปราคากันนะคะอู้โอเค ว้าวอู้นี่ ฉันจะบอกก่อนนะ EOS Energy แห่งความแบบเบิกบานอ่ะเผื่อใครงงว่าทำไมคำว่า EOS เนี่ย คืออ่ะเล่าเท้าความหนึ่ง EOS เนี่ยเขาเป็นเทพีแห่งรุ่งอรุณ คือก่อนที่จะเกิดการพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย มันก็ต้องมีแสงอะไรบางอย่างแบบสาดออกมาแบบก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนึกออกไหมคะ ฉะนั้นเทพีองค์นี้เกี่ยวข้องกับรุ่งอรุณ ความสุขและการเริ่มต้น จริงๆ เทพีองค์นี้มีอีกชื่อนึงแปลว่าออโรราด้วยนะ โอ้นั่นแปลว่าชีวิตของคุณในช่วง Full Moon in Virgo หรือ Lunar Eclipse Season รอบนี้นะคะ ค่อนข้างส่งผลกับทุกคน <laughs> ส่งผลยังไงบ้างเช่น บางคน คุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันคาดคิด เช่น อยู่ดีๆก็อยากเปลี่ยนงาน หรือตัวคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าไอ้ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันเกิดความไม่มั่นคงอยู่ก็ได้ แต่สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องมาทำการแบบ reflect ตัวเองทำการตกตะกอนกับตัวเองนั่นแหละ ว่าในวันนี้เรากำลัง แบบอยากไม่ใช่ความอยากสิต้องเรียกว่าความต้องการของเราตอนนี้มันคืออะไรภายในลึกๆของเรา เพราะที่สาเห็นจากหน้าไพ่ถ้าทุกคนเห็นเนาะ อันนี้คือท้องฟ้า แต่ในขณะเดียวกันนี่คือพื้นน้ำ นั่นแปลว่านี่คือความต้องการของคุณ ความต้องการของคุณที่มันจะค่อยๆผุดออกมา เหมือนกับเทพีออโรราหรือเทพีอีออสนั่นแหละที่ สาดแสงแห่ง ความมีชีวิตชีวาหรือการเริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้น เฮ้ย บอกก่อนนะ บางคนถ้าในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าตอนนี้คุณยังคงมีคนปัจจุบันของคุณ หรือคุณอาจจะยังเจอความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าก่อนอันนี้เพิ่งจบไป แล้วกำลังรู้สึกว่ามันจะมีความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาบ้างไหม มีแน่นอนค่ะ ขอแค่คุณเชื่อมั่น เชื่อใจและวางใจ ใครในหน้าที่นี้อาจจะเชื่อเรื่องการ manifest นะ อยากจะบอกว่าถ้าในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าคนปัจจุบันของคุณน่ะ ที่ไม่เคยหายไปเลย ยังคงอยู่ ยังคงติดต่อ ยังพูดคุยกันอยู่ มีโอกาสที่เขาอะกับคุณมีโอกาสจะได้สานสัมพันธ์กันในไม่ช้านี้ แต่อย่าเร่งนะ ขอบอกไว้ก่อน ทุกอย่างมันมีเวลาของมันเสมอ แม้กระทั่งในเรื่องของการเดินทางถ้าใครคิดเรื่องการเดินทางนะ บอกได้เลยว่า ยังไงยังไงอะหลังจาก Full Moon หรือ Lunar Eclipse Season รอบเนี้ย ถ้าใครคิดเรื่องการเรียนต่อ คุณจะได้ไปเรียนต่อแน่นอน แต่แค่ คุณอาจจะต้องรอหน่อยลิสาบอกได้เลยว่า เห็นชัดเจนเลยอะถ้าใครรอการประกาศผลสอบหรือการเรียนต่อนะ หรือกำลังรอรุ้นอะไรเกี่ยวกับทุนอยู่อะกลางปีนี้เจอแน่ ช่วงประมาณราวๆ มิถุนา แล้วก็กรกฎาช่วงนี้แหละคือช่วงที่คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆมันก็เริ่มมีเค้าโครงตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณนะคะ ใน Message Luna Wish You in Virgo ครั้งนี้คือ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องวางและพอกับบางสิ่ง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันกลับมาจัดการอะไรบางอย่าง และตอบโจทย์ความต้องการของคุณจริงๆ และทุกอย่างนั้น มีทั้งจังหวะ และ สิ่งที่คู่ควรกับคุณแน่นอน ขอแค่คุณจงเชื่อมั่นและวางใจต่อตัวคุณเองและสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะฉะนั้นมาทอยลูกเต๋ากัน ไปยังไงต่อ ว้าย อู้ราศีลัคนา กุม Aquarius นะคะธาตุลมจริงด้วยเมื่อกี้นี้เพิ่งพูดไปเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงกลางปีแล้ว มิถุนายนก็เป็นธาตุลมด้วยสิ กับอีกช่วงนึงก็คือตุลาคมนะ เลข4อาจจะเป็นวันเกิดคุณ อาจจะเป็นเลขที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะได้รับการ support จาก energy ผู้หญิง หรือตัวคุณเองอาจจะมีแบบว่า แบบออกเป็นแนวแบบสายหวานอะถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงเนาะอาจจะเป็นคนที่ชอบการแต่งตัว หรือถ้าคุณเป็นคนผู้ชายแสดงว่าคุณเป็นคนที่แบบว่ารัก แบบรักอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะรักสุขภาพ รักความสะอาด เป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่งอะดาวอาทิตย์ โอ้ แล้วก็ตรงกับ Eos ด้วย Eos ก็คือเป็นรุ่งอรุณเนาะก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น ฉะนั้นชีวิตของคุณในช่วงหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณได้เห็น message ครั้งนี้บ่งบอกได้เลยว่าชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง ช้าแต่ชัวร์แต่ช้าที่ว่าไม่เร็วเกินไป และก็ไม่อืดเกินไป แต่มันจะเป็นการช้าที่ว่ามันบ่งบอกว่าสิ่งนั้นที่คู่ควรกับคุณนั่นเองค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับ Message Luna Wish You in Virgo ราศีลัคนากันย์นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้ของลิสาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลิสาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ